คุณแม่เริ่มใส่ยาโกะมา 14-15 ปีแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นลูกยังเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมอยู่โรงเรียนหอวัง ต้องไปรับส่งลูกทุกวันมีเวลาว่างก็ตักเข้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวตลอด ก็เป็นลูกค้าของยาโกะมาตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
ก็ช่วงที่เรียนอยู่มัธยมอะค่ะเลิกเรียนก็จะโทรหาว่าคุณแม่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าอยู่ยาโกะยาโกะอะไรเงี้ยหนูก็ไปหาแม่ก็มีโอกาสได้เห็นตั้งแต่เด็กๆค่ะ
เริ่มจากไปเป็นเพื่อนแม่ลองชุดก่อนค่ะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเออลองตัวนี้สิสวยดีก็เลยลองดูบ้างก็โอเค
คุณแม่ชอบใส่เสื้อผ้าสบายๆนะคะลำลอง ไม่ว่าจะเป็นชุดอะไรของยาโกะใส่แล้วดูดีหมดเลย จริงๆแล้วที่ให้ลูกใส่จริงๆเนี่ยก็ตอนที่น้องตองเขาท้อง มีความรู้สึกว่าถ้าใส่ชุดยาโกะเป็นชุดคลุมท้องเนี่ยมันดูดีนะคะ มันดูเป็นวัยรุ่นที่ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นคนท้องอ่ะ แล้วจนทุกวันนี้เขาก็เลยใส่ยาโกะมาตลอดเลยค่ะ
ค่ะด้วยสไตล์ของมันมันก็อยู่ทรงอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นที่เริ่มท้องใส่เนี้ยค่ะ มันก็6-7 เดือนก็ดูเหมือนยังไม่เหมือนคนท้องก็รู้สึกว่าโอเค ก็ใส่ยาโกะแต่นั้นมาค่ะ
ก็น่าจะเป็นลูกค้าต่อไปนะครับ
วันนี้ต้องจองไว้เลยนะคะเนี่ยตัวเนี้ย
ท่านที่ยังไม่เคยใส่เสื้อผ้ายาโกะลองใส่ดูนะคะ เรียบหรูใส่สบายค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้มาเป็นครอบครัวยาโกะกันนะคะ
แล้วก็สำหรับวัยรุ่นนะคะก็สามารถไปดูมันก็จะมีเสื้อผ้าหลายแบบค่ะที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆค่ะ